แล้วเขาบอกว่าเพชรความจริงแล้วมันเป็นเป็นแร่ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ การที่มันจะก่อตัวเป็นเพชรได้มันต้องใช้เวลาใช้เวลามากน้อยยังไงอะคะ
เกิดจากการทับถมของธาตุคาร์บอน ใต้ดินซึ่งลึกไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ก็การอายุการของการที่เกิดเป็นเพชรเนี่ยใช้เวลาหลายเป็นร้อยล้านปี
ทีนี้มันก็จะต้องแข็งมาก
ใช่
ก่อนที่ก่อนที่จะมาเป็นเพชรสวยงามอย่างที่เราเห็นกันนะคะไม่ทราบว่ารูปร่างของมันตอนแรกเลยเขาเรียกว่าอะไรต้องเอามาเจรไนใช่ไหมคะก่อนที่จะมาเจรไนในรูปร่างมันมันสวยงามเหมือนที่เราเห็น ทั่วไปก่อนที่จะมาเจรไนมันเป็นยังไงอะคะ
คือลักษณะของผลึกเพชรเนี่ยมันก็เป็นเหมือนก้อนหินนะครับแต่ว่าเพชรเนี่ยมันเป็นโครงสร้างโมเลกุลเดี่ยวซึ่งลักษณะผลึกมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมซ้อนกัน ตอนที่เราจะมาเจรไนใช่ไหม ถ้าลักษณะเหมือนเรามองว่าอ่าก้อนหินที่เป็นก้อนสามเหลี่ยมซ้อนกัน เป็นสามเหลี่ยมซ้อนกัน
แต่ที่เราเห็นสวยงามนี่ก็คือผ่านการเจรไนแล้ว
ผ่านการเจรไน
มาเจรไนให้มันเกิดความเงางาม
เรามีรูปทรงเดียวเลยหรือเปล่าคะที่เราเห็นเป็นรูปเพชรทั่วไปที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ
อ๋อรูปร่างเพชรจะมีหลายรูปแบบ
มี
คือคือแล้วแต่ยุคสมัยการเจรไนมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่แต่ก่อนเลยไม่มีการเจรไนและมีการเจรไน รูปแบบต่างๆขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นทั้งแฟนซีเป็นทั้งเพชรที่ปัจจุบันนี้เขาเรียก brilliant cut เพชรกลมก่อนเป็น brilliant cut ก็มีเป็นเป็น O cut คือเหลี่ยมเหลี่ยมจะน้อยกว่าหนากว่าแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นเพชรเกสรปัจจุบันที่มีเหลี่ยมละเอียดมากขึ้นสวยมากขึ้น
แล้วถ้าเกิด
อันนี้แต่ได้เสริมนิดหนึ่งไอ้รูปร่างที่ว่ามันจะเป็นรูปทรงกลม
ค่ะ
อ่าเป็นทรงกลมเป็นรูปหัวใจเป็นหยดน้ำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับในนี้ก็จะมี อ่าเป็นเขาเรียกอะไรเทพมาคีหรือเม็ดข้าวสารจะมีหลายรูปแบบแล้วแต่ว่าการเจรไนของแต่ละแบบ